Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดคั้นส้มผักพี่น้อง คั้นส้มผักใบกระเทียมเนาะค่ะ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอามาคั้น คั้นใส่เกลือ แล้วก็เอาน้ำเขียวๆ น้ำมันหืนๆ มันออกเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาคั้นกันเลยค่ะ เริ่มลงมือเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาเกลือ เกลือเม็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป เฮาก็กะเอาเนาะค่ะ กะเอา คั้นไปเรื่อย คั้น คั้นให้น้ำมันออกค่ะพี่น้อง คั้นให้น้ำมันออกแล้วก็จั่งล้าง กระเทียมเก็บมาได้ 2 มื้อแล้วพี่น้อง เพิ่งสิได้มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะ คั้นใส่เกลือแล้วก็เดี๋ยวเราไปล้างออกแล้วก็ชิมรสอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องย้านว่ามันสิเค็มหลายหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ ปกติแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะว่ารสชาติสิออกมาจั่งใด เดี๋ยวเอาใส่ ให้มันอันนี้ ให้มันสลบพี่น้อง ให้มันอันนี้ออก เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเด้อ ตอนคั้นเสร็จแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ พอเราขยำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างเอาไว้น้ำในนี้ออก เขียวๆ ออกนะคะ นี่ค่ะ น้ำเขียวๆ เดี๋ยวเททิ้งเลยค่ะนี่ ขยำขยำไปเลยค่ะ ให้มันไอเนี้ยสลบเนาะ เนี่ย มันโดนเกลือมันก็อันนี้ เอาน้ำอันนี้ออกเลยค่ะ มันสิได้บ่อันเหม็นเหินพี่น้องเนี่ย ล้างมันออก ล้างมันออก เดี๋ยวเราจะมาปรุงทีหลังนะคะ พี่น้อง คั่นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือเม็ดเนี่ยนะพี่น้องนะ เนี่ย กะเอาพี่น้องนะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายพร้อม น้ำตาลทราย ให้มันกลมกล่อม อ่ะ ขยำไปเลยพี่น้อง น้ำแช่ข้าวพี่น้อง เอาข้าวเป็นเม็ดเลย ขยำพี่น้อง เอาเป็นเม็ดเลย ข้าวเจ้าเนาะค่ะ ข้าวเจ้าที่หุงสุกพี่น้องนะ เอาน้ำเทใส่พี่น้อง ขยำไปต่อพี่น้อง ขยำให้มันเข้ากัน เดี๋ยวมาซิมรสว่ามันขาดเค็มขาดอันนี้บ่ ให้รสชาติมันกลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเฮ็ดเค็มหลายพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเป็นซ่า เอาไว้อันตั้งไว้อุณหภูมิในบ้านนะพี่น้อง เดี๋ยวลองซิมน้ำ ลองซิมเบิ่งว่ามันอันนี้บ่ ขาดเค็ม เดี๋ยวใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อย พอก่อน ขยำมันนี่ อันนี้ล้างน้ำมันออกหลายน้ำแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวไปอีก ข้าวไอ้สวยที่เราต้มจักหน่อยเนี่ยพี่น้อง เนี่ย รสชาติแซ่บแล้วพี่น้อง กลมกล่อมแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่โหลเลยค่ะพี่น้อง ใส่โหล เต็มโหลพอดีพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ส้มผักใบกระเทียมค่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งอีกจัก 2-3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นบ่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.